ก็ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาลองเทรดผลนี่นะครับ พี่ก็จะมาลองเทรดผล เทรดผล control กับ Gravity นะครับ ดูซิว่ามันจะมีใครจะเอาไหมนะ ก็หาคนเทรดอยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นรหัสอีรอบนะ ซึ่งรหัสนี้นะเป็นรหัสที่พี่ประชดนะที่พี่ปั้นมานะ ซึ่งนี่ก็เป็นรหัสของพี่เองนะจะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะไม่ใช่รหัสเด็กหัวกะโหลกอะไรนะ ก็มาหาเทรดผลนะ ก็หาเทรดผลอ่ะคนนี้จะเทรดไหม อีเทรดกันเลย เทรดผลหน่อยทีเล็กทีเล็กเทรดผลหน่อย ทีเล็กเทรดผลหน่อย ทีเล็กเทรดผล อ่า เฮ้ยมันมีคนเทรดผลเหรอ ลองเทรดนะ ถ้าไม่มีก็ต้องย้ายเซิร์ฟนะคนดูเพราะว่า ต้องย้ายเซิร์ฟอะถ้าไม่มีก็ trading อีโก้อะ อินซีอะ ที่มีแล้วเหรอ มีแล้ว มีแล้วนะ ที่มีแล้วมีแล้วซื้อให้ดูซื้อให้ดู ซื้อให้ดู มีแล้ว ผมรับอีโก้น้อง แล้วผลผมมันเก็บได้แค่ช่องเดียวไง คอเลคืออะไรอะลงดันเหรอ ลงดันเหรอ ให้กูลงดันให้ เออ ผมว่าได้นะคนน่าจะเวลน่าจะตาย นี่ของสกาย วี สี่ จะเทรดเหรอ เอา control ปะล่ะ เอา control กับ gravity เทรดอะไรได้ครับ เทรดได้ได้ครับ เออมันจะเอาวะ ไอออนลี่เลทฟุต อ่าได้ ที่ไหวแล้ววะ ไอ้ไอ้นี่นะผมก็ผมจำได้นะคนเนี้ยคือผมเข้าอะไรมาในเฟซคนเนี้ยมันก็บอกว่าให้สุ่มผลให้นะ จะเอาเหรอ <laughs> ต้องย้ายเซิร์ฟว่ะคนดู ต้องย้ายเซิร์ฟว่ะ อะไรอะจะพิมพ์อะไรพีทโฟดพีทโฟดอ่าได้ พีทโฟดเหรอ คือพี่อยากจะให้เองอะเอาเลยไม่ใช่ ใช่เลย ก็รหัสนี้ก็ น่าจะเก่งน่าจะเก่งตอนนี้ก็พี่ปั้นขึ้นมานะ สำหรับรหัสนี้นะ เขาเงือก วี สาม พี่ก็ทำ วี สี่ ไม่มีเวลาทำ จบนี้ก็แค่นี้ตังค์ก็ ค่อยมี ต้องย้ายเซิร์ฟเลยมันไม่มีจริงๆเซิร์ฟนะ งั้นพี่ขออนุญาตย้ายเซิร์ฟนะครับ หาเซิร์ฟที่มันดีๆกัน อ้าว เฮ้ย นั่งอยู่พอดีเลย สนใจเทรดกันเปล่า สนใจเทรดกันเปล่า มีแค่นี้เหรอเด็กชีส ผมใส่ข้าวผมใส่อยู่แอร์แล้วนะ แต่ control ไปเขาน่าจะสนใจ กาวิตี้กาวิตี้มันรีเวิร์ใช่ปะ ถ้าจำได้กาวิตี้มันรีวีนอม อุ้ย เฮ้ย อ่าหิมะหิมะว่ะ หิมะ หิมะ เฮ้ยเอาเหรอ เอาดิเอาดิ คุ้มเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยได้โมจิว่ะ ได้มาสามผลคุ้มเปล่าวะ มีเวนอมนะโมจิแล้วก็หิมะ คุ้มเหรอวะแต่ก็ได้ผลแดงที่ได้มาก็สองผลเอง อะไรเนี่ยไอ้พวกนี้อะไรเนี่ย อะไรจะมาขอคืนหรือเปล่า What ฟันเลย What What ดูดิกะกาวิตี้เบดกาวิตี้เบดไม่มี thank you จะเอา control กับ gravity gravity มันรีเวิร์นะที่พี่จำได้ มันเก่งเหรอ มันจะเก่งเหรอ นี่เทปป่ะน้อง โมจิเทป โอ้โหเพน เมียวอ่ะเย็นเมียว พี่จำได้ว่าพี่เคยสุ่มได้อยู่นะเพนอ่ะแล้วพี่ก็ให้เพื่อนไปละ ให้เพนแลกกับนี่ไป เพื่อนให้มาตอนนั้นเพนแลกกับนี่ ทีเล็กพี่จำได้ โอ้ my god ดากอนเฮ้ยดากอนขายเหรอ พอดีดากอนขายเหรอวะ มังกรนะ ใช่เหรอวะ ไหน โอ้ยอีนี่มันโกหกโอ้ อีหลอกน้องเขาหลอกครับเขาหลอก ไหนพี่อยู่ดูหน้าตาโมจิเลยพี่ไม่เคยเห็นโมจิ นี่เหรอโมจิ พี่คือพี่กินได้นะเว้ยแต่พี่ขี้เกียจทำตื่นอ่ะ เออ พี่กินได้นะแต่พี่ขี้เกียจทำตื่น พี่เลยไม่กินดีกว่า ใช้ทีเล็กดีกว่า ใช้เวนอม นี่เหรอเวนอมหน้าตา พี่แปลงร่างได้ปะ อะไรอันนี้อยากได้ทีเล็กพี่ก็มีนะน้อง เออมันคุ้มป่าวะกาวิตี้กาวิตี้เป็นหนึ่ง กาวิตี้แล้วก็ กาวิตี้ แล้วก็ control control สามสองก็คุ้มอยู่นะและโมจิมันอะ แต่คือพี่จะโมจิทำอะไรอะเอาไปทำตื่นหรือเทต่อ เฮ้ย กูวันหน้า พี วี พี่ไม่ พี วี พี อ่ะ เวลเวลไม่ตัน พันหกเอง นี่อันนี้ว่าเงินเอาไปเทรดเลยเพนมันมีเพนพี่จำได้มันมีเพน ใส่เวนอมไปเลย สองล้านอะเวนอม เออ เลิฟ แล้วพี่ก็เคยมีนะเว้ยตอนนั้นพี่สุ่มได้เว้ยแต่พี่ไม่อยากได้ นี่แต่งเป็นอะไรอ่ะโอ้โหชุดเฮ้ยอย่างเท่ ใช่เหรอ โอเด้งเหรอ เฮ้ยเผ่าสกายมีกีตาร์บุ๊กด้วยเท่จัด เกมนี้น่า จะได้นะเพราะว่าพี่ก็ได้ผลไอ้นี่มาแล้ว โมจิอยากรู้มันจะมีแบบ แบบได้อย่างอื่นไหม โมจิอะเวนอมอย่างเงี้ยเทรดอะพี่อยากรู้จะมีอะไรอีกไหม ไปมาชีวิตดีกว่า ทีเล็กเข้าได้ปะเฮ้ยเข้าได้ทีเล็กเก่งจัด นี่ทีเล็กว้าทีเล็กว้า อีเหี้ยทีเล็กว้า ดึง อะดึง อะดึง สวัสดี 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 อันนี้คนนี้เราเทรด เอ่อเวนอมกับโมจินี่หว่า นี่นี่นี่ เฮ้ยผมย่อกระหม่อมใส่เขาได้ไหมย่อกระหม่อมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาอยู่กับมันได้ไหม ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม เล่นอะไรวะเนี่ย เออทีเล็กย่ำกระหม่อมจ้ะ คือพี่ดูนะเว้ยทีเล็กแปลงร่างให้เหมือนก็อดซิลล่าเลยเพื่อนน่ากลัวจัด นี่นี่คนนี้นี่ว่าที่แต่งเป็นอะไรเนี่ย หน้าเป็นลูฟี่นี่กะ ใส่ชุดโคตรแบ๊วแหวว นี่ยังเทรดกันไม่เสร็จเลย เวนอมโมจิ แล้วก็กาวิตี้กาวิตี้มันปรับใหม่ใช่ปะไหนดูเลย นี่ไงกาวิตี้มันปรับใหม่นะ สองพันสามร้อย Robux อ๋อถาวรอันนี้หรือเปล่าถาวรหรือเปล่า กาวิตี้ ลองย้ายเซิร์ฟดิ เซิร์ฟนี้ไม่น่ามีนะ คือคนมาของผิดอะ แบบมีแต่ พี พี เอ็น เว้ยคนดู ซึ่งวันนี้นะคือพี่อัดคลิปวันนี้เว้ยแล้วเดี๋ยวพี่จะลงพรุ่งนี้นะ นะพี่จะไม่ลงคลิปสองคลิปต่อวันนะพี่จะลงห่างไม่จะลงห่างกันหนึ่งวันสองวันนะ อืม อืมสไปเดอร์ เกมเกม เดี๋ยวเปล่า บาจินะกันด้วยเทจัด ให้อะไรวะ ให้ เดวิดแม็กมาพร้อม อันนี้เราได้แม็กมาเหรอวะ มีแม็กมีแม็กมานะ ว่ามีแม็กมา แล้วก็ โค้ดบอม แม็กมาใช่ไหมเฮ้ยยังมีแม็กมาว่ะ สองอัน โอ้ยเท่จัด นาชิสีดำนะเออดำปึ๊ด นาชิ เอ้ยใจหมด กับหมดนี่ไง อืมโอ้โอ้ หก ไปดูศึกข้างนอกดีกว่า ไปเห็นศึกข้างนอกอ่ะอุ้ยอินคอมเมต อ่าเสียงประตูเสียงประตูใจเย็น เออเออเรียบร้อยตายโคตรไวเลยแม่ง ยิงไม่ได้เสียผลนะ นี่เอาเป้าคนล็อกเก็ตคนจะเอาล็อกเก็ตเปล่า ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์อะไรวะ วันนี้วันฮิตฮิตฮิตกูได้ ฮะ เออแปลงร่างเข้ามาให้มันดูอ่ะ เดี๋ยวไปตีมวยจะแปลงร่างเข้ามาให้ดู พวกนี้ อ่าต้องอยากเห็นทีเล็กแน่นอน เอ้ยแล้วก็ เออ เออ อ๋อ ใช้ skill เร็วกว่า บอสเกิดปะ เอาค้าง เอากลับมาใหม่เอา เอาอีกเกิดบอสเกิด นี่นะทีเล็กเอ้ยแม่ไดมอนด์นะ หมื่นนึงอะเอามาเอ๊ะ เอาละ เดี๋ยวก่อนมึงใช่ไดมอนด์ นี่นะ แปลงร่างเลยนะเว้ย ครับนี่นะ นี่นะ เอ้ยไปรับ quest ไหม ไปรับ quest ไม่มาส่ง รับ quest เอาตังค์ดีกว่า เดี๋ยวมายังไงก็ตายอยู่แล้วเนี่ยรับ quest เอาตังค์ดีกว่า ได้ตังค์ด้วย อ่ารับ quest แล้วมา ไดมอนด์ไดมอนด์ เรื่องน่าจะรี ใช่ปะ เฮ้ยแมนรี แต่ไม่ต้องโกหกยังไงมันก็ต้องตาย อืมเดี๋ยวพี่ฟัง เอาเอาเอา เรียบร้อยตายละกระจอก แปลงร่างไปให้คนดูดีกว่า ฮึม เอ๊ะ ของน่าสนใจเลย เซเบอร์เซเบอร์คู พุดด้า แคทพุดด้าไม่มีนะ ปกติอืม อืม เล็กพีทเล็กนี่ไงเล็ก เล็กนี่ไงเล็กอยู่ไหน เล็กนี่ไง เล็กนี่ไง เล็กนะ ผิดหาที่เหลือน่าเกลียดอ่ะดูดิเปิดเลยไหม น่าเกลียดอุ้ยเยติหวัดดีเยติ เฮ้ยแปลงร่างคู่เยติเล็กดีกว่า เฮ้ยบัว เราจะเย็นขอขอแปลงร่างคู่ด้วยกันก่อน จะแปลงร่างคู่กับนายไง เฮ้ย อยากแปลงร่างคู่กันนะ ไม่แปลงร่างอ่า เออขอยืนคู่กันหน่อยกัน เอ้ยขอยืนคู่กันหน่อย นี่เท่จัดเท่เท่ยืนคู่ทีเล็กเท่จัด เท่จัดอ่ะ นี่ Power Ranger ฮ่าฮ่าเออ วิ่ง เอ้ยเยตีเท่ อืม ออน พี พี จากหนึ่งหนึ่งกับเราเหรอ ได้ ไม่เอาไม่น่าเลย ไม่เก่ง พี พี ลองดู ลองดู ไม่เคยกลัว อืม อะไรวะ มองเห็น อะไรวะ เอ้ยไอ้กูกากเหรอ มันคิดว่ากูเก่งแน่เลย เอ้ยแล้วไปกูตีมอนทำไม เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหมันทำทีเล็กกันมันว่าเล่นเลย เอ้ยทีเล็กจะตาย ว่าเรียบร้อยโคตรไว นี่มาเทผลหรือมา พี วี พี วะเนี่ย เครบ no money ไม่มีตังค์ อืมนั่นเป็น หัวหน้าจอน เข้ากลุ่ม อยากเข้ากลุ่มเอออยากลองเข้ากลุ่มมี มีวิชมีเพชร เฮ้ยกดจีเล็กนะซิกมารันโบโหดูชื่อกลุ่ม มันจะเชิญเราไหม เฮ้ยเราก็มีกลุ่มเนี่ยงั้นเรา เอาออกกลุ่มแล้วกัน เอ้ยมัน add friend เรามา เฮ้ย ไปกดเชิญมาดิ เชิญมาเชิญมา เฮ้ยอยากอยู่อ่ะ โอเค อยากอยู่ครับเชิญหน่อยครับเชิญหน่อย มันไม่มากี่คนเชิญละ นกแฮปปี้โนสามร้อยห้าโอเค โอ้ มีไหมมีเอ้าแล้วมันจะลบเคทำไมมีมี อยากเข้าอ่ะคิดคิดได้โปรด เข้าเถอะ ไม่อยากเข้าอ่ะเราเป็นหนึ่งในกลุ่มแฮปปี้นูบชื่อ เค เค จะให้เข้าหรือเปล่า ให้ทีเล็กเข้าในเถอะ เอ้ยไม่ติใคร เฮ้ยมาเต็มเลย อยากเข้ากลุ่มเหรอนี่ลูฟี่สินะกัปตัน กัปตันลูฟี่ กัปตันลูฟี่ขอเข้ากลุ่มหน่อย ซิกมาแลนโดเชิญดิ ตัวสีเหลือง มันกำลังดูชื่อเราอยู่ หรือเปล่า อีเยติเล็ก เยติมาจากไหน ซิกมาแลนโดน่าใครอีกคนหนึ่ง ไอดิสโบเอ็กซ์เกต ดอลลาร์อ๋อนี่ไงอ่าจอยมาแล้ว โอเค อ่าจอยละโอเคอันนี้ กูทำอะไรวะเนี่ยนี่กลุ่ม นวดโอ้ค่าหัวเจ็ดล้านครับก็จะมี หน้ากลุ่มใช่ไหม เป็นไอ้บิ๊กแฮปปี้นูบ ก็ลองมาเป็นเรา เฮ้ยไอ้แฮปปี้นูบเวลน้อยกว่าเราอะ พันสองพันเอ้ยเราเวลเยอะสุดในกลุ่ม เราก็เป็นเจ็ดล้านใช่ไหมเออ เลเวล วัด <laughs> งบ ไม่อยู่กลุ่มแล้วใช่ไหม so I can invite e with invite you อ๋อ เชิญได้เชิญดิ ดอลลาร์มันอ่านชื่อเราถูกด้วย Gravity Blade ไม่มี Mastery มันต้องเล่นสายดาว เนี่ยอยู่กลุ่มแล้วหวังว่าจะไม่โดนเตะจากกลุ่มนะ ซิกมาแลนโดแลนโดสองคนกัปตัน กัปตันเวลน้อยจัด แฮปปี้นู โอ้ยใครเปิดกันโอ้ย โอ้ แล้วก็ เขาต้องเชิญเราเพราะเราเป็นทีเล็ก ไม่เกี่ยว ยูโอเค น่าจะมีคนเชิญมาอีกแน่นอน น่าจะมีคนเชิญมา เอ้ย เอ้ยแบตจะหมดแล้วเชิญเร็วๆได้ไหมจะออกเกมจะไปชาร์จก่อน บาย ขอขอไปนะไปชาร์จแบตก่อน